ผมนะครับบรรยายโฆษกบ้านลาดโฆษกราชนาวี แล้วก็รับหน้าที่ประสานงานจัดการแข่งขันก็คารวะ ท่าน กำนันสมบัติจันเกิดท่านกำนันเปียกกำนันตำบลสุขนองถ้าฝ่ายคณะสงฆ์ก็ พระมหากำไล หลวงพ่อวัดโคกเมาประสานงานจัดการแข่งขันให้นมัสการนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแย้มท่านเมตตาให้พวกเราได้มาจัดตะกร้อ งานหลวงพ่อวัดไร่ขิงปีนี้ ท่านผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงรอบคัดเลือกคณะสุดท้าย แล้วก็คืนสุดท้ายของรอบคัดเลือกก่อนจะเข้าสู่ชิงชนะเลิศทั้ง3ประเภท25 26 แล้วก็27ของทีมสุวัฒน์ ก่อสร้าง จุดนี้นะครับ รายนามผู้เล่นหมายเลข1คุณอนุพงศ์ศรีคำ ผู้เล่นหมายเลข3,000จากอากาศเอกอุทัยวุฒิแก้วมะยม ผู้เล่นหมายเลข4คุณสิรินันท์เอี่ยมศรี ผู้เล่นหมายเลข5จ่าสิบเอกพงษ์พันธ์อบถม ผู้เล่นหมายเลข7คุณชุมพลพันโนภาค ผู้เล่นหมายเลข9คุณพิพัฒน์จันยาวงศ์ ผู้เล่นหมายเลข10ดาบตำรวจพัชรพล สอนพันธ์
เกมนั้นต้องไว้
วอร์ม2 นาทีลงมาแล้วจ้า เอาละ มาแล้วเว้ยเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเป็น กระดี้กระโด้เดี๋ยวก็รู้ วันไม่มีคิงสบายวันนี้พร้อมแล้วครับ2 นาที ก็ขอเชิญนะครับวันพรุ่งนี้รอบชิงชนะเลิศเริ่ม1 ทุ่มตรง4 คณะ 4 คณะที่ทำการแข่งขันนะครับเข้ารอบมาเป็นอันดับที่4 900 แต้มประเภทมือใหม่ ทีมเทศบาลบางยาแพรกจากสมุทรสาคร แล้วก็เตะคณะสองนะครับทีมเทศบาลห้วยภูจากจังหวัดนครปฐม เตะคณะสอง920 แล้วก็920อีกหนึ่งคณะจบไปเมื่อกี้มากอกน้ำ เตะคณะ3เข้ามาเป็นที่2แล้วก็อันดับ10โปรแพ้ครับ920นับลูกชนะมา2คณะนั้นเตะคณะสุดท้าย10โปรแพ้นะครับวันพรุ่งนี้ รับรางวัล รับถ้วยวันที่27บอกไว้ก่อนนะครับทุกคณะถ้าใครไม่มารับก็ติดต่อที่กรรมการถ้าใครอยากจะมาที่สนามก็มาติดต่อผมไว้ เพราะว่าวันสุดท้ายท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ คุณ จิรวัฒน์สะสมทรัพย์หรือว่าเสี่ยหนุ่มท่านนายกอบจนะครับจะมามอบถ้วยแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาดูมาชมกัน
โก เมื่อกี้ทำแต้มได้เท่าไหร่ ทีเมื่อกี้ทำแต้มได้เท่าไหร่
เนี่ยเหรอ 98
รถยนต์นะครับที่จะเข้าสู่ลานจอดรถนะครับ
สำหรับทีมเมื่อกี้นะคะศิษย์วัดภูนะคะทำคะแนนไป 980 นะคะ ไม่ผ่านนะคะ เพราะอันดับ 4 ตอนนี้ทีมศิษย์ประภากโลนะคะ หรือว่าศิษย์วัดบางแก้วทำอยู่ที่ 1,055 คะแนน สวัสดีค่ะ คุณบุญส่งนุ่มวงนะคะ คุณธีรยุทธ์นะคะ
จุดได้เตรียมตัวครับ
กิติคุณตะล็อกนะคะ
1,055 แต้ม
คณะสุดท้ายแล้วเกือบไม่ทัน
ไม่ผ่านตกรอบผมบอกเลยนะ
ทันค่ะทันค่ะ พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมมาเชียร์นครปฐมกันนะคะ
พร้อม
10 โมงตรงนะคะ
ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขันกดเวลา
10.00 คุณมงคลสวัสดีค่ะ
มาดูกันผู้ชมชุดนี้จะเข้าหรือจะตกผู้ชม
คุณวิทวัฒน์ ที่หนึ่งตลอดไปนะคะ
ไม่มีไฟนะครับบอกไว้ก่อนทุกคนนะทั้งขอแล้วก็มือใหม่ เอาละ
สวัสดีค่ะ คุณทวีนะคะ
อยู่ที่ว่าชุดนี้ครับผู้ชม
คุณนิราชัย
ทีมเล็กเอาตัวรอดไปแล้วนะพี่ลุนนะ 15 แต้ม
คุณสุพันธ์
จากคิงลุยเอาไว้คิงไว้วันเด็ก จากสิบเอกพงพันธ์อบสม15 แต้ม ไล่กันไปสุดที่นั้นวันนี้มาเลยสายตรงจับนู่นแล้วครับ8 ริ้วโอเลี้ยง
คุณพิเชษสวัสดีค่ะ
วันนี้ดูซิว่ารสชาติพี่ลุนจะกลมกล่อมหรือเปล่าเยี่ยมได้แต้มชงให้ดีนะ จะขมไปหรือหวานไปไว้เลี้ยงโว้ยขยับมา ไล่กันไป15เยี่ยมได้แต้มเป็นไงเป็นไงไม่ต้องสอบ
ไหลเต็ม
<laughs> เป็นไง สวยค่อยๆ
ไหลเต็ม
ไหลเต็มโอ้โหตีสี่ทีสามทีเลิกละ นี่แต้มของเขาคนเดียวเลยนะ แม่ทีมที่เข้ารอบแล้วก็นั่งยิ้มเชิดหน้าชูตาละวิรุณนะเป็นไงครับดูนะต้องไปไงโอ้โหวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการที่เราวางแผนไว้หมดทุกอย่าง แล้วและแล้วนะพรุ่งนี้ก็บวยตามระเบียบ <laughs> รู้กันรู้กันนี่ทีมใหญ่นะเชียร์กันด้วยเชียร์กันด้วยเมื่อกี้เขาก็เชียร์แล้วนะพี่โต้งนะ เอาละข้างบวง55 แต้มโอ้โหกำกึ่งผมบอกให้ชุดเนี้ยพี่ลุงเชื่อผมไหมกำกึ่ง ลมแบบเนี้ยด้วยนะ ขจับเนี่ยตระกูลไฟทั้งหลายคนพับเพียบบวกมือครับเบอร์7ได้แต้ม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ70 แต้มขึ้นเวลา650ไปได้
สวัสดีค่ะสอปาตพลนะคะ
ไล่
คุณสมบัติ
15ประวันตะเปียกเตะ
คุณเนบาลานนะคะ
585พี่ลุนครึ่งแรกนะ
คุณพรหมชาติ
โอ้โหครึ่งหลังตะเปียกเข้าแหลกเลย โดนระเบิดก็ไปแล้วลมก็ไม่ค่อยมีด้วย
อ๋อกีฬาอาวุโสวันนี้ได้หวิว
กดก็ไป 1,245
พรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจร่วมลุ้นกันอีกนะคะสำหรับ
ถือว่ามีโอกาสผู้ชม
กีฬาแห่งชาตินะคะกีฬาอาวุโส
โอ้ชุดที่เข้ากับเข้ามานี่ ไม่เป็นรองนะผมบอกให้ทั้ง ท่านสบตประชุมคมดีผู้ชมอบตมันจัด นักกีฬามาทำการแข่งขันร่วมกับเทศกาลงานวัดไร่ขิงนะครับวันนี้ ในนามของคณะผู้จัดก็กราบขอบพระคุณไว้ด้วย โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะได้รับใช้กัน
สวัสดีค่ะน้องเกนะคะน้องเกอรวรรณนะคะ
ตรงกันไปวันที่ 1 ถึงวันที่ 5ที่วัดหอมเก็บ
พี่แมววีรศักดิ์คงย้อยจากพัทลุงนะคะ
สาย 7 พุทธมณฑลไปชมตะกร้อกันทีมงานหมวดโอ๊กจัดยิ่งใหญ่
โอ้ ให้5,000
ไปเลยไปเลยเข้าไปไปแล้วเข้าไปไปแล้ว เอาละตั้ง ข้างบวงในคิงใช่ไหม15 แต้มเบิ้ลได้เบิ้ลได้ เอาละเว้ย ยาวไปยาวไป145ไม่หยุดไม่ทอดอย่างเดียว
เฮ้ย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 
ห้าตั้ง มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาละเว้ยวันนี้วัวล้านบุกสนามตะกร้อหลายคนด้วย10 คะแนน ลุงที่ใส่หมวกผมมีคู่แข่งแล้ว
ลูกอะไร
ลุงมีคู่แข่งแล้วเดี๋ยวจะให้เล่นวัวล้านชนกัน155เวลาตอนนี้ผ่านไปประมาณ6 นาทีผ่านเป็นตัวเลขที่บอกเลยว่าแม่มันน่าดูน่าชม
อยู่ที่บ้าน ให้หมดงานก่อน
155 มาลงมือ
ปลากระพงอ่ะ
เอาละไว้ตั้ง
กระพงตัวเงี้ย
สวยค่อยๆ ช้าไว้ ลายเยี่ยมโกอย่าทอดนะโกนะ ขออีกประมาณ5 ลูกขึ้น200เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์ไข่มารีวันหน้ากัน
ไปกับลุงเล็กเปล่า
เก้าตั้ง
ให้ดูแล้ว
โค้ง
ว่าทั้งชุดเลย
20 เอาละตั้งมา
ต่อเลยอ่ะ
ลายโจ๊ะ15 แต้มลายเบอร์7ได้แต้ม6 นาทีครึ่ง
ไปเดินยังไง
โอ้โหมาดีมาดีครับสุวัฒน์ก่อสร้างหรือว่าวินยูชกอัพนี่
ไปฝั่งนู้นเปล่า
จากตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
ตัก เลย
เอาละวันนี้มาสนามภูธรบ้านเราครับใครจะมีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศข้างเรือง เอาละตั้ง
อย่าดื้อนะ
พุ่งเหมือนกันเว้ย ไหล15มาถึง600รู้นะพี่นุชนะ ไปถึง600เตรียมตัว
สวัสดีค่ะ
อีช้อยเก็บฉาก
สวัสดีนะคะคุณสงกรานต์พันตาวงนะคะ
170 ได้
รัศนีนะคะ
ไปเลยไปเลย
ปัญญา
เอาละลุย
ทองสุข
ช้าไว้ช้าไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หัวหน้าตู่สวัสดีค่ะ
ลายโจ๊ะ
จ่าเอ็มนะคะตอนนี้คะแนน 170
เอาเต็มไปด้วยปะตักเอาเต็มไปด้วย เอาละเว้ย ไปกับไป5 10 คะแนนซุปเปอร์คิง
คุณอรรถพร
ได้แต้ม7 รอบครึ่ง
โอ้ไปแล้วสบายหน่อย
เอาละเว้ยโกได้นะโกนะ7 รอบครึ่งโอ้นาทีละ3ใบนี้ก็1,000 แต้มอยู่แล้ว15 คะแนนเบอร์7มาแล้วเว้ยชุดดีลุ้นกับบางแก้ว
คุณปัญญาสวัสดีค่ะ
ผ่าน 1,055เข้ารอบ
ไหลเต้
ไม่ผ่านตกรอบไหลเต้ม หลักสองแล้วผู้ชมหมาบวงมือ ข้ามไปโก ช้าไว้ช้าไว้ เอาละเก้าตั้ง ไม่หยุดไม่ทอดผู้ชมลมมาเบาๆไม่แรงมากผู้ชมเอ้า15
ลมมันไม่มีอะดิ
คะแนนเบอร์ 9ลูกไหลพิพัฒน์จันยาวงศ์
ลูกอะไร
ได้แต้มเอาละตั้ง ไหล15 คะแนน หลัวแล้วครับตอนนี้หลัวแล้ว เอาละเข้าที่เลยคุณพี่เพิ่งมาใช่ไหมไม่เพิ่งมา240ตั้งไป ไหล ขอส่งลูกขอส่งลูก
โก้ บางแก้วบอกว่าเขาบนกันอยู่เนี่ย
เอาละตั้ง หมาบวง15 คะแนน
ให้ลมมาแรงๆ
ผู้เล่นหมายเลข7หมาบวง เอาละตั้งมาเต็มไหมข้างหมาบวงเบอร์7เอาละเร็วเร็วเต็มนะเต็ม
เต็ม ปล่อยลูกหนึ่ง
ต่อลูกหนึ่ง เอาละช้าไว้
สวัสดีพี่สมยศสุขชาวนานะคะ
ไหลกันไป 15 255ดี ไหลค่อยๆศอก20ไหลกันไปหมดเป้า โอ้โหอย่าทอด255ลงมาแล้วโอ้ถ้าแบบนี้บางแก้วลุ้นได้แต่ถ้าแบบกี้ไม่ไหว
โอ้ยแต่ลมมาแล้วเนี่ย
โอ้แต่บางแก้วเมื่อคืนลมแรงจัด
พี่ปูลมมาแล้วค่ะตอนนี้
ข้างกันไปบิว แปรกันไปได้คิว
แต่ก็ไม่แรงนะ
ไหล15 คะแนนครับเบอร์1ได้แต้ม9 นาทีเศษ270 9 รอบ เอาละว่าแต้มไม่เยอะ พอลุ้นพอลุ้นศอกที่จะปุ้มยังไม่เข้านะ
สวัสดีค่ะคุณสุพรนะคะ
ศอก ไก่เคียงผู้ชมโอ้รอบชิงชนะเลิศชุดนี้สู้ได้ทุกคณะผมบอกให้ข้างบนเบอร์5ครั้งที่2จ่าสิบเอกพงษ์พันธ์อบสม ข้างบวง โอ้โห ไม่ทะลุ หมาบวง แต่ก็ไปเป้า ไหลอนุพงษ์ เจ็บตั้ง ไหล เรียกลูกเดียวไว้โกไว้ โค้ง20ไหล15 แต้มลูกยอดลูกยอด
คะแนนตอนนี้
แต่หวยไปไหนไม่มาแล้วหวยกู
300 คะแนนพอดีค่ะ
ขยับ ตรงนี้ชิงชนะเลิศแล้วผู้ชมไม่มีรอบคัดเลือกแล้วนะ
คุณวันลบสวัสดีค่ะ
มาเป็นสักขีพยานกันว่าใครจะได้แชมป์โดยเฉพาะประเภทมือใหม่สูสีทุกคณะ920ไป3คณะแต่
แปด เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย310แล้วตอนนี้
ตรงนี้บางแก้วปิวแน่
310 ข้างบวงเต็มครั้งสุดท้ายข้างบวงไป5ยาวละยาวละ
ข้าวนึ่งสวัสดีค่ะ
แต่กันไป โค้ง แย่งกันละแย่งกันละค่อยๆ
แน่นค่ะสวัสดตัวแน่นจริงๆ
โค้งหมดเป้า เร็วเร็ว ไก่แล้วนะเวลาก็ดีแต้มก็เยอะตอนนี้
พลาดไม่ได้เลยค่ะ
สวยไว้โกด เอาละโกดตั้ง ข้างเปล่า10 คะแนนเบอร์5เก็บเล็กผสมน้อย เข้ารอบ2ทีมเลยไหม
สวัสดีข้าวนึ่งนะคะ
ทีมพี่ทีมน้อง ทีมเล็กทีมใหญ่
คุณผัก
ไหลกันไป15แปรกันไป
คุณแฟนคลับเบอร์ 10อ๋อชื่อเปาใช่ไหมคะ
5 ไหล โชะ แปรกันไปไว้กิน
หมวดเปา
จัดช้าไว้
พรุ่งนี้10 โมงมาเชียร์หมวดเปาได้นะคะเล่นให้ทีมนครปฐม
หมาบวง ศอก ศอกโอ้โห เอาละตั้ง
คุณลังสรรค์สวัสดีค่ะ
เร็วเร็ว มีโอกาสมีโอกาส
เหนือดวงนะคะ
ช้าไป
แอดมินขออภัยนะคะช่วงนี้ไม่มีเสียงนะคะ
โค้งโอ้โหเต็มรูเลยผู้ชมของหลังเบอร์5 ได้แต้ม
วันนี้เล่นดีเล่นดีเกิน
3 5 5โอ้โห20แม่ยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้ขอเบิ้ลอีกใบมึงเอาไปขวดหนึ่ง ไปเอาที่พิวัตรกูพูดพิวัตรจ่าย
เต็ม
เอาไว้เอาไว้เต็ม โอ้โหวันนี้ปิดหูปิดตาละเปลี่ยนโอ้โห ลาย ตียังไม่ออกผู้ชมทั้งรัชนกทั้ง อาจารย์ไข่ตอนนี้นะ ยังไม่ออกยังไม่ออก
สวัสดีค่ะพี่โกะ
หมาบ่วง 15 แต่กลับไป3โค้ง20แต่จับปุ้ม
คุณบัณฑิตนฤศาสตร์นะคะ
เอาละตั้งมา ลมพอได้พอได้เริ่มจะปิวมาแล้วล่ะ สวย
พระ
ไหลโอ้15แต้มเบอร์5ไอ้เบอร์10
เชียร์นครปฐม
เอาละเอาละพรุ่งนี้10 โมงตรงอย่าลืมนะ ไปเป็นกำลังใจให้จังหวัดนครปฐมกัน15 แต้ม
ไหลเต็ม
ชิงชนะเลิศกับจังหวัดชลบุรีผู้ชม เปิดทีวีที่บ้านดูได้เลยนะ ช่องทีสปอร์ต นครปฐมเจอกับ ชลบุรี เอาละพรุ่งนี้ผมลงทำการแข่งขันด้วย ช่องทีสปอร์ตนะถ่ายทอดสดนะผมบอกไว้ก่อนนี่เรื่องจริงนะ ชุดนี้ก็เบอร์10ด้วยผมด้วย แล้วก็ชุดเมื่อกี้เบอร์4ตัวแทนนครปฐม กราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ช่วยทั้งค่ากับข้าวทั้งค่าเสื้อผ้า ที่บัญชาชื่นชมบูรณ์นี่ก็เป็นสปอนเซอร์เสื้อผ้าให้กับพวกเรากราบขอบพระคุณนะครับที่บัญชาชื่นชมบุญหรือว่าชาแปะ เอาละก็สนับสนุนมาแฟนคลับวัดกระโจมก็สุดยอดกราบขอบพระคุณไว้ด้วย
สวัสดีคุณธรรมรงค์ค่ะ
ขยับนี่แหละครับ10 คะแนนเบอร์
แปรเหรอ
10 ได้แต้ม
ลูกอะไร
ไปนะครับแต่เบอร์10ค่อยๆค่อยๆไปได้ โค้ง20โอ้หลัก5แล้วครับผู้ชมบางแก้วลุ้นหน่อยครับบางแก้วถ้าเข้ารอบปาฏิหาริย์
510 บางแก้วไปบน
ระวังระวัง
บางแก้วไปบนอยู่
บางแก้วไปบนหลวงพ่อ3 วัดแล้วตอนนี้บน3 วัดเลย
มันไม่มีลมเลยอ่ะ
วัดสิงห์วัดไซวัดบางแก้ว
มันไม่มีลมเลยอ่ะ
เอาละ ยุ่งยุ่งยุ่งเอาละเคาะ มาบ่วง15ข้ามกลับไปโอเลี้ยง
ทำไมเมื่อวานมา
แต่กลับไป